สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลูกมะนาวแบบง่ายๆในกระถางแค่ สิบห้า นิ้วนะครับ ก็ส่วนผสมของดินก็คือไม่ยากเลย หลักๆก็คือมะนาวเน้นดินโป่ง ก็คือดินที่ระบายอากาศระบายน้ำได้ดีนะครับ ก็คือ ของผมนี่ตอนนี้เน้นใส่แกบนะครับ มีแกบมีดิน แล้วก็มีมะพร้าวสับ แล้วก็ขี้วัวนะครับ หรือว่าขี้ไก่ก็ได้ แล้วแต่หาได้นะครับ ก็คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ดินก็จะโปร่งๆนะครับ ทีนี้วิธีการปลูกก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ตักดินใส่ในกระถางให้เต็มนะครับ เสร็จแล้วก็ นะครับ ก็ตั้งตั้งคือพยายามอย่าปลูกให้ลึกนะครับ ปลูกให้พอดีกระถางก็จบแล้วนะครับ แล้วก็กรีดกรีดถุงออกมา นี่นะครับ รากเขาเดินดีแล้ว แล้วก็ตักดินใส่ให้เต็มครับ ตั้งต้นให้ตรงตักดินใส่ให้เต็มจบ ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายอย่าลืมเขย่า เพื่อให้ดินมันแน่นนะครับ เพื่อให้แบบรากเดินได้เร็วขึ้น ก็ตักดินที่เหลือให้เต็ม